วีค่ะ
พี่วีพี่วีทำพิซซ่าให้คุณตา พี่วีก็เป็นสะพานบุญให้คุณตานะครับทุกคนใครจำคลิปคุณตาที่พี่ดิวไปช่วยเหลือได้ ทุกคนพี่เข้าใจว่าพี่วีเนี่ยเป็นเจ้าของร้านนะ สรุปพี่วีเป็น
เป็นลูกน้องค่ะ
เป็นลูกน้องเขา เขาจ้างมือละสามร้อยตื่นจากโมงหอจากโมงครับ
เข้างานแปดโมง แปดโมงครึ่งเลิกหกโมง
เลิก มีวันหยุดบอ
แล้วแต่เราจะ
แล้วแต่สิหยุดมาเห็นได้จักเดือนแล้ว
สองปีแล้วพี่ดิว
สองปีมีเงินเก็บหลายแสนแล้วมั้ง
โอ้ยเราไปเนาะ พี่ดิวน่ะ
แฟนคลับพี่ดิวได้เนี่ยพี่วีพี่วีเป็นแฟนคลับพี่ดิวเลยเคยถ่ายรูปน้ำ
แมนจ้ะ
อืมเคยเคยถ่ายรูปน้ำกัน เนี่ย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่วีดูนี่นี่มาดูใกล้ๆครับพิซซ่า
โอ้
นี่พี่วีทำให้อืมเอาไปให้คุณตา แฮมชีสอะไรนะ
ฉี
แฮมชีสไส้กรอกเหรอพี่วี
แมนจ้ะ
อ่า
พี่ดิวอายุกี่
สามสิบสอง
นี่สามเจ็ดแล้วอ่ะ
พี่วีสามเจ็ดแล้วเหรอ มีหนี้สินมีอย่างบอกพี่วีช่วงนี้
ช่วงนี้ไม่มี
อ่าถือว่าเลิศนะชีวิตสามเจ็ดไม่มีหนี้สิน
งวดรถหมดแล้ว
อ่างวดรถหมดแล้วทกสงทกส
โอ้จบมี
บอมี
กับเพิ่งลงมาอยู่บ้านเนาะ
อุ้ยเก่งเก่งพี่วีมีลูกมีเต้าบอ
ลูกคนหนึ่ง
แฟน
แฟนมีมี
อ่ายังอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
อ่าพี่วีน่ารัก มื่อนี้ให้มื่อนี้พี่วีเฮพิซซ่าให้ถามคำถามหนึ่ง
จ้ะ
ได้บอ
ได้ อะไร <laughs> นี่หยัง
ถามได้ไหม
ได้
ถามได้ไหม
ได้ได้
ทุกคนให้ถามเนาะ พี่วีตอนนี้มีเงินในบัญชีเท่าไหร่ จำเงินในบัญชีเจ้าของได้บอ อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยวจะได้โอนออกอยู่ไปใช้หนี้เขา
โอนไปอย่าง
ใส่หนี้อ่ะ
โอนโอนออกไปใส่
เพราะว่า เดือนนี้จะจ่าย
เอาเปิดให้หลังนะ
เดือนนี้จะจ่าย
มีธนาคารเดียวบอก
แม่จ้ะ
คือทั้งหมดทั้งมวลของอาชีพที่แบบว่าเป็น
แม่
จะอ่าลูกน้องเป็นอ่าแรงงานเป็นคนมารับจ้าง
แต่นี่
พี่วีมีเงินในบัญชีอยู่ที่ อ่า มามามาพี่พี่พี่มาเอาเปิด
สี่ <laughs> โอ้ยว่าต้องเปิดดอก
พี่วีตาหากเอาง่ายๆว่า คือสำหรับดิวอ่ะดิวรู้สึกว่าแบบ เออมันก็ยังมันก็ยังอันมันก็ยังหน่อยแต่ว่าแบบว่าเออมันก็มันก็บ่ได้
แมนมันก็ยังมันก็บอกพอได้อยู่
มันกับบ่ได้ว่าหลายอ่ะแฟนคลับก็เลยแบบว่า เดี๋ยวไหนพี่วิ
มันก็ไม่เยอะนะพี่เดียว
มีบัญชีเดียว
แมนจ้ะ
ทั้งครอบครัว
แมนจ้ะ
ทั้งลูกทั้งเต้าทั้งสามีทั้งครอบครัว
แมนจ้ะ
พี่วีมีเงินในบัญชี
โอ๊ย
น่ารัก
พี่เดียว
ประมาณ ประมาณห้าพันสี่พันหก นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้กำลังใจพี่วี
อุ้ยพี่เดียว พี่ดิว
เออ บอพี่วีเป็นคนแบบพี่พี่วีดิวชอบอย่างหนึ่งพี่วีไม่มีหนี้ไม่สร้างหนี้ด้วยเล่นการพนันไหม
เล่นซื้อลอตเตอรี่
อ่าบออันนี้ไม่คิดว่าเป็นการพนันแบบเข้าบ่อนเข้าอะไรไหม
แล้วก็ ใต้ดินแบบ อืมก็ว่าเป็น
อ่าเออเก่งพี่วีไม่มีหนี้สินแล้วก็ปิดงวดรถแล้วคือสิ่งที่ฮิวใจคืออยากฮิวใจให้กับคนคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าบริหารจัดการชีวิตได้ดีอ่ะ
อืม
ในในอายุสามสิบเจ็ดอ่ะทุกคน อ่าพี่วีเลขบัญชีพร้อมเพย์มีไหมคะ
สแกนได้ไหมพี่ดิว
อ่าสแกนเอาเลยเนาะสแกน วันนี้จะ
สแกนเลยพอพี่ดิว
ปกติได้ค่าแรงวันละสามร้อยใช่ไหม
ค่ะค่าขาย
อ๋อ
จะดีไหมถ้าพูดไป
ไม่ไม่ต้องพูดเรื่องนั้นปกติได้ค่าแรงวันละสามร้อย ถ้าสมมติวันนี้ดิวให้
พี่ดิว
วิไลพี่วิพี่
วิไลค่ะไม่โทษ
พี่วิไล พี่วีเคยได้สิ่งดีๆอะไรแบบนี้จากใครไหม
บอจริง
พี่ลีบอก
เนี่ย
เดี๋ยวสิไปเขาใกล้พี่วีเดี๋ยวถ้าพี่วีสั่ง
อุ้ย พี่ดิว
อ่า อ่ะเปิดโทรศัพท์ค่ะ
อีหยังอุ้ยพี่ดิว พี่ดิว
วันนี้เติมใจใส่บัญชี
อุ้ยพี่ดิว พี่ดิวให้ทำไม
วีเก่งวีเก่งแล้วก็อยากฮิวใจให้วีเพราะว่าแบบ ตอนแรกจะมาซื้อพิซซ่าไปให้คุณตาก็เลยรู้สึกนั่งคุยกับวีแล้วถูกคอแล้วรู้สึกว่า เออวีก็เป็น ลูกจ้างคนหนึ่งที่ เขาขยันน่ะแล้วเขาก็มาทำงานเขามาทำที่เนี่ยสองปีแล้วใช่ไหม เออ
มี วันนี้วันที่อะไร
สั่นสั่นสั่น
นี่ครบครบสองปีแล้วพี่ดิวอุ้ยของคุณค่ะพี่
วันนี้ วันนี้ให้ค่าแรงวีหนึ่งหมื่นบาทนะคะทุกคน
พอดีจะลงบ้านไป
จะกลับบ้านพอดีสงกรานต์
โอนรถพอดี
เอ้ยเป็นบุญเป็นบุญ
ค่ะ
ในเงินค่ารถไปโอน รถพอดี
เนี่ยค่ะอุ้ยพี่ดิว
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
อ่ากำลังใจ
เงินที่ลงสองไหนเนี่ย
<laughs> ลงในใจนี่แหละลงในใจ วีเก่งอ่ะฮิวใจนะวี วีเขาเป็นคนไม่ได้มีอะไรในในหัวไงไม่ได้มีหนี้สินไม่ได้มีภาระอะไรพอเงินก้อนเนี้ยที่มันเข้าไปเขาก็จะแบบรู้สึกว่า ก็ยังมีคนดีๆคนน่ารักอยู่ในโลกใบนี้เพราะเขาติดตามเป็นแฟนคลับพี่ดิวเขาเคยเขาบอกว่าเขา
เบิ่งอยู่
เขาชมพี่ดิวว่าอะไรรู้วะเขาบอกอะไรพี่ ว่าพี่ดิวหน้าตา
ดีขึ้นค่ะ
เออหน้าตาดีขึ้นแบบไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
หล่อขึ้น
feel feel ก็เลยชอบคนที่แบบว่า ให้ค่าเราด้วยการชมเราพอชมเราน่ารักเราก็จะให้ความน่ารักกลับไป
สามเคียงเลย
<laughs> ขอบคุณครับกินไหมหนูกินอันนี้ไหมมาพี่เลี้ยงเอาป้าถาดถาดใหญ่มาเอารสเอาไส้อะไรก่อน
ไอ้นี่
โอเค finish ขอบคุณค่ะวีสู้ๆนะวีเก่งมากจริงสู้ๆอยากบอกอะไรกับแฟนคลับที่ได้ได้กำลังใจจากพี่ดิวอยากบอกอย่างเป็นภาษาบ้านเขา
ค่ะ ค่ะ โอ้ย มันอึ่งอยู่เดียว ได้สิบอกอีหยัง
เห็นเปิดเราสั้นเต็
แมน
ทำงานก็ดีใจแล้วเห็นไหมคือแต่วีคือเขาแบบ จิตใจดีไงเขาเป็นคนจิตใจดีน่ารัก เอามารอเอาพิซซ่านะครับน้องดิวจะได้ไปทำธุระต่อเด้อป่ะนี่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รอเอาพิซซ่านั่งรอเอาพิซซ่าก่อนนะตัวเล็กนะ โอเคนะคะ เรียนหนังสือเก่งๆตั้งใจเรียนด้วยโอเค โอเค bye bye เดี๋ยวรอรอเอานะพี่จ่ายตังค์แล้ว
ค่ะ
แปดถาดนะแม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดโอเคแปด